วัน
โอ้ชุด
นายชิว
วินายชิว
นายชิว
นายชิวบรัสฟินิกวิงครับ
ไม่ใช่ ไทชิวกินอะไร
พี่ใส่แอโร่
ไม่ใส่ลูก
ดูผลได้ในคลิปนะครับผม
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เฮ้ย
ใครชนะ
สปิน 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 finish 1-0
มา ขอเล่นหน่อยพี่ให้คอมโบที่
น้องกวินหนึ่งกับน้องทีหนึ่งอยู่ไหนคะ น้องกวินหนึ่งกับน้องทีหนึ่งอยู่ไหนคะ
ขอชูหน่อย
น้องกวินหนึ่งกับน้องทีหนึ่งค่ะ
มาเทรูปไป
มาครับ
แข่งกับ
โจเบโจเบ
ตัวบี
เฮ้ย 3 3 battle สามคนสามคนเลย มา three two one go shoot
เฮ้ยเดี๋ยวไม่นับ
ชุดบ้านชุดบ้านรีชุดรีฟาวรีชุดรีชุดรีชุดครับรีชุด
เอาไม่ ไปกลางไปในตัวไอ้ เฮ้ยตีคนเลยดีกว่าไหม
ไม่ three two one go shoot ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลังไม่เป็นไรหลังไม่เป็นไร
บามู
เฮ้ยเฮ้ยมามาเหลือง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 
ใส่สเปรย์ไม่ได้เอง
เหลืองหน่อยเหลืองหน่อย
ด้วยนี่
โอ้ก็แปลกเกินบักลาเอ้ย
ชนะแน่
เพราะตัวกลาง
ไม่
มา พร้อมแล้วอย่าเพิ่งชุดนะอย่าเพิ่งชุดเดี๋ยวให้เราพูด
เอาดาน
รอก่อนครับเดี๋ยวให้เราพูดนะอย่าเพิ่งอย่าชุดเองนะให้เราพูด เร็วๆหน่อยพี่ มาอย่าเพิ่งนะ มา three two one go shoot ว้าว
อะไรจะไม่ลง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแอบมุมของเจ้
อันนี้เรา
นายใช้ combo อะไรเนี่ย นายใช้ combo อะไรเนี่ยแอบมุมจัดเลย
คอมโบที่ผมสรรหาทำเหรอ
บิดโกเลมแอน
ปิด golem เนี่ยนะ มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรอเพื่อนก่อน
ขอแข่งคนเดียวขอ
เมื่อกี้คะแนนเท่าไหร่แล้ว
เทรู้แข่งกับเราเทรู้แข่งกับเรา เทรู้มาคนเคนะ
สามคนก่อนให้มันชนะคนก่อน
นี่เซ
มาที ready set three two one go shoot โอ้ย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 เบิร์ด ผู้ชนะคือพิศาจแอโร่ครับผม
ไม่
พิศาจแอโร่กินเรียบมาเลย
เป็นไงคอมโบที่ มีเยอะ เยอะ ที่แรกแต่ก็มีเยอะ
ผมแข่งบี
เร็วไอ้จบ
โอ้ชุด
นี่คืออะไรวะ
พิศาจเจอ
เอ็กซ์ได้ไปถึงรอบเต็มเมื่อกี้
เฮ้ยเอาว่าครับผมสองแต้ม
เดี๋ยวมาแป๊บไปดูก่อน
เนี่ยคอมโบพิเศษ เนี่ย มาอันนี้
มาที่ทุกคนอยากไหม
อันนี้ไง นู่น เอ๊ะ จบเกม แล้วก็เรา เดิน นี่เซฟ
กูวันโกชุด อุ้ย เกือบปรับแต่กลับมาได้
เจสทีมแดนเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่หนิงกับว่าเอสทีมแดนหนึ่งวิอ่ะ เย้ ไปแล้วบอตันนี่นะ ดับเบิลเอสทีมแดนอะไร
มาในสนามนี้กันบ้าง ครับ วิสาดกับวิสาด
โอเบอร์เลคืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ครับ โอเวอร์เลทอะหนักก็จริง แต่มันไม่เท่าบอล แต่ว่าอันเนี้ย มันจะตกง่าย
เฮ้ย ดูการแข่งก่อนเอ้ย เรียบร้อย สปินฟิเนียส
1-3
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนจะพิธีนะคะ เดี๋ยวเรามารอบ
มา เดี๋ยวเราเป็นกรรมการให้มา เราเป็นกรรมการให้ ที่ two one go shoot ซามูไรเซเบอร์ปะทะโคบอลดรากูน ครับ วิ่งแฉลบไปมาแล้วปะทะกันครับ ปล่อย เดี๋ยวครับ เอียง เอียง เอียงแล้ว เอียงแล้ว
ไปดูรายชื่อ